บหน้า และจะแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ ติดตามกันต่อในพลิกปมข่าวกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยครับ
เลิกข้าวโพด เด็ดขาดเลยไม่เอาก็หันมาปลูกอย่างนี้
ขอยืนยันว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ก็เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมีที่ทำกินแล้วก็แก้ไขปัญหา
ความพยายามตลอดหลายปีที่ผ่านมาเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ พื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น เมื่อชาวบ้านเริ่มปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาปลูกไม้ผสมผสาน อย่างที่ตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน ชาวบ้านที่นั่นพยายามแก้ปัญหาภูเขาหัวโล้น ด้วยการจัดการตัวเอง ในรูปแบบน้ำพางโมเดล จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ 3 ปีแล้วที่แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถูกแทนที่ด้วยต้นมะม่วงหิมพานต์ช่วยเปลี่ยนพื้นที่ทำกินบางส่วนของนายชินเขื่อนจักรชาวบ้านตำบลน้ำพางจังหวัดน่านจากภูเขาหัวโล้นให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวอีกครั้ง นอกจากไม้ผลยังมีพืชผักสวนครัวที่เก็บกินเองและขายได้อีกส่วนหนึ่ง หลังเริ่มลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวบนพื้นที่ 11 ไร่อย่างค่อยเป็นค่อยไปปีละ 20% ก็เริ่มเห็นรายได้ที่มากขึ้น
เลิกข้าวโพด เด็ดขาดเลยไม่เอาก็หันมาปลูกอย่างนี้ ทำอย่างนี้แบบว่า ทำข้าวโพดเนี่ยมันใช้ทุนเยอะแล้วก็ใช้สารเคมี อีกอย่างหนึ่งร่างกายเราก็ สู้ไม่ไหวแล้วอายุมาก
การปรับตัวของชาวบ้านกลุ่มนี้เกิดจากแรงกดดันจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของคสช.เมื่อปี 2557 เพราะสภาพที่ทำกินไม่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนมีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1 และ 2 บนพื้นที่ลาดชัน ชาวบ้านในตำบลเดียวกันยังให้ข้อมูลว่าที่ทำกินทั้งหมดของพวกเขาที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษกลับถูกประกาศภายหลังให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีประกาศแบ่งลำดับลุ่มน้ำ นโยบายทวงคืนผืนป่าจึงไม่ใช่การแก้ปัญหามีแต่จะสร้างความขัดแย้ง นี่เป็นที่มาของน้ำพางโมเดลซึ่งเป็นความพยายามของชาวบ้านเปลี่ยนภูเขาหัวโล้นให้กลับมามีพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกไม้ผลทดแทนพืชเชิงเดี่ยวผ่านการจัดการร่วมกันซึ่งสามารถฟื้นฟูป่าต้นน้ำได้อย่างสมดุลเดินคู่ไปทั้งการอนุรักษ์และสิทธิทำกิน
นำไปสู่การได้สิทธิ์ในการ สิทธิทำกินนะพูดง่ายๆสิทธิทำกินเราไม่ได้หวังว่าจะต้องไปได้สิทธิ์ ในเรื่องของโฉนดหรือเป็นปัจเจกแต่ละบุคคลแต่เราขอมีสิทธิ์ทำกิน
ปัจจุบันมีชาวบ้านจำนวน 285 รายที่เข้าร่วมสมาชิกน้ำพางโมเดล จากชาวบ้านในตำบลทั้งหมดกว่า 5,000 คน ในปี 2565 จะสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวในแปลงสมาชิกได้ 4,253 ไร่ หลังจากนั้นมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียวในตำบลน้ำพางให้ได้ปีละ 1,000 ไร่ นั่นหมายความว่าในปี 2575 ตำบลน้ำพางจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น 14,000 ไร่ รวมไม่น้อยกว่า 96% ของพื้นที่ทั้งหมด น้ำพางโมเดลไม่ใช่โมเดลแรกในการแก้ปัญหาภูเขาหัวโล้นที่จังหวัดน่านนะครับ แต่ว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมามีหลายโมเดลจากหลายหน่วยงาน เราจะลองไปดูกันนะครับว่าแต่ละโมเดลนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่น่านแซนด์บ็อกซ์ครับมูลนิธิรักป่าน่านเป็นผู้ขับเคลื่อนหลัก ร่วมกับภาครัฐ เน้นการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง หากทำกินในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1-2 ก่อนมติครม. 31 มิถุนายน ปี 2541 ก็จะมีการจัดที่ดินแบบแปลงรวม แต่ถ้าหลังจากปี 2541 จะมีสิทธิ์ทำกินเพียงแค่การปลูกพืชใต้ต้นไม้ใหญ่ ถ้าเลิกปลูกข้าวโพดก็จะมีเงินชดเชยให้ พร้อมกับหาตลาดรองรับผลผลิตในระยะยาวครับ ขณะที่น้ำพางโมเดลนั้นมีความยืดหยุ่นมากกว่าครับที่สำคัญชุมชนเป็นผู้กำหนดขอบเขตและจำแนกการใช้ประโยชน์เองชาวบ้านจะทยอยลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดปีละ 20% ด้วยตัวเองทำเกษตรแบบผสมผสานด้วยระบบประปาภูเขาขับเคลื่อนโดยมูลนิธิพัฒนาภาคเหนือครับ ส่วนอีกโมเดลนะครับก็คือโครงการสวมหมวกให้ภูเขาสวมรองเท้าให้ตีนดอยนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ปลูกป่าบนยอดเขาชดเชยให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดไร่ละ 1,600 บาทมีโครงการธนาคารต้นไม้นะครับโมเดลนี้วิทยาลัยชุมชนน่านและมูลนิธิปิดทองหลังพระเป็นผู้ขับเคลื่อนครับส่วนอีกโมเดลที่น่าสนใจอีกโครงการหนึ่งก็คือหลุมขนมครกบนพื้นที่สูงนะครับเป็นแนวคิดของนายวิวัฒน์ ศัลยกำธรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับประยุกต์ใช้กับที่ดินสปก.เน้นการทำโคกหนองนาครับ แต่ไม่ว่าจะโมเดลไหนนะครับเครือข่ายภาคประชาสังคมเห็นว่าการฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำนั้นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนหลักการสำคัญคือไม่บังคับค่อยเป็นค่อยไปและเงินต้องไม่ขาดมือหลังเลิกปลูกข้าวโพดแบบกระทันหันครับขณะที่อีกหลายชุมชนนั้นก็ยังอยู่บนพื้นที่ลุ่มน้ำรัฐจึงควรทบทวนการแบ่งลำดับชั้นลุ่มน้ำหรือว่ายกเว้นบางกรณีเพื่อสร้างหลักประกันรักษาป่าและก็ไม่เสียสิทธิ์ทำกิน
ก็พูดง่ายๆว่าในชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ1-2เนี่ยถ้าไม่มีการปรับปรุงหรือทบทวนตัวหลักเกณฑ์ซึ่งเป็นไปตามมติครม.วันที่ 26 พย 61 เนี่ยก็จะทำให้ไม่ว่าจะฟื้นฟูยังไงก็ไม่สามารถอยู่ได้เลยในพื้นที่เหล่านี้นะ
การหาจุดสมดุลระหว่างสิทธิ์ทำกินและการรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับสอดคล้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่จะเริ่มจากหลักเกณฑ์การทำกินก่อนมติครม. 31 มิถุนายน 2541 ของน่านแซนด์บ็อกซ์ครับ
ขอยืนยันว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ก็เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมีที่ทำกิน แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับซึ่งในส่วนของน่านแซนด์บ็อกซ์เนี่ยได้ดำเนินการไปก็พอสมควรแล้วนะครับการที่พี่น้องประชาชนอยู่ในลุ่มน้ำ1-2 ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้นั้นเนี่ยก็เรามีน่านแซนด์บ็อกซ์โมเดลเนี่ยเป็นตัวกำหนดคอยดูแลว่าจะให้พี่น้องประชาชนอยู่ในเงื่อนไขอย่างไรบ้าง
ฟังแบบนี้คนที่ทำกินก่อนมติครม. 31 มิถุนายน 2541 คงจะพอเบาใจได้บ้างนะครับ แต่ข้อมูลอีกด้านของชาวบ้านที่ว่าพวกเขาทำกินมาก่อนประกาศเขตลุ่มน้ำแค่นโยบายทวงคืนผืนป่า หรือปลูกป่าไม่ใช่ทางออกครับ เดิมทีนะครับชาวบ้านถูกผลักให้เป็นจำเลยของภูเขาหัวโล้น แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับ ปัญหานี้มีความซับซ้อนตั้งแต่สิทธิ์ทำกิน การส่งเสริมนโยบายปลูกพืชเชิงเดี่ยวในอดีต และปัญหาหนี้สิน เพราะฉะนั้นนะครับการเปลี่ยนภูเขาหัวโล้น สู่พื้นที่สีเขียวจะยั่งยืนได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนครับ